ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายในลำไส้บ่อยๆ เป็นคนท้องผูก ถ่ายยาก แล้วก็ถ่ายไม่สุด วันนี้พี่วรรณมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำกันในคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่มาแนะนำกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของอาการท้องผูกนะคะ ตัวนั้นก็คือ Kalis Probiotic ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ ลดอาการท้องผูก แล้วก็ช่วยลดไขมันเซลลูไลท์ที่สะสมในร่างกายของเรานะคะ มีทั้งพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีภายในลำไส้ และโพรไบโอติกนะคะ จุลินทรีย์ที่ดี ซึ่งช่วยในเรื่องของการย่อยและก็ดูดซึมสารอาหารภายในลำไส้ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดเดียวกันกับที่มีในลำไส้ของมนุษย์เรานะคะ อีกทางก็ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายลดภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ วิธีการทานก็ทานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ก็คือฉีกซองเทใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำตามค่ะ หรือจะผสมลงไปในเครื่องดื่มนะคะ อย่างเช่นนม น้ำผลไม้ก็ได้ หรือจะโรยลงไปที่อาหารเช้าหรือว่าสลัดหรือผลไม้ก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ขับถ่ายเป็นปกติก็รับประทานแค่วันละ1ซองนะคะ ก่อนนอน หรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องการขับถ่ายมากๆก็ทานวันละ2ซองนะคะ ให้ทานระหว่างวันนะคะ เวลาไหนก็ได้ให้ทานเวลาเดิมค่ะ แต่เลี่ยงทานพร้อมอาหารและเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ
ซึ่ง Kalis Probiotic ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราทานไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะไปเพิ่ม Fiber กากใยในลำไส้ของเรานะคะ ช่วยให้ระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น บางคนนะคะ ทานไปสักระยะจะรู้สึกเลยว่าพุงของเราเนี่ยยุบลงนะคะ เนื่องจากว่าข้างในส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีสารสกัดจากส้มแขกนะคะ แล้วก็ส้มตระกูลไมโล ซึ่งจะช่วยลดเซลลูไลท์แล้วก็ดึงไขมันเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานได้ด้วยค่ะสำหรับพี่วรรณนะคะ ได้ทดลองทานมาแล้วนะคะ จนหมดกล่องนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทานไปแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ ไม่ค่อยได้กินอาหารที่มี Fiber เยอะๆ ก็เลยเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยบางช่วงเนี่ยก็จะมีปัญหามากเลยค่ะ พอทานตัวนี้ไปนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ทานง่ายค่ะ กลิ่นก็จะเป็นออกกลิ่นเลมอนนะคะ หวานๆ แล้วก็เวลาเราผสมลงไปในอาหารก็อร่อยขึ้นด้วยนะคะ Verena Kalis Probiotic กล่องนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ซองนะคะ เขาจำหน่ายอยู่ที่ราคากล่องละ 1,050 บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ Eveandboy นะคะ แล้วก็สำหรับราคากับโปรโมชั่นนะคะ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ก็จะมีราคาและโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปนะคะ สามารถแอดไลน์แอดนะคะ ไปสอบถามราคาโปรโมชั่นแต่ละช่วงได้ค่ะ สำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจออะไร ดีๆ ก็จะนำมาแนะนำให้ได้รู้กันอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ